สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มามาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูตำหน่อไม้ครับผมใส่ขนมเส้นและตำซั่วตำซั่วหน่อไม้ครับหน่อไม้ต้มกากหมูครับนี่ ลองมึงกากหมูมาได้พี่น้องเด้อ อืม ผ่านอืม มาเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็แซ่บๆกันพ่อน้องออมครับ อืมเบิ่งพี่น้อง ขนมเส้น น้ำลาดนัวๆมาพี่น้องมา อืม แซ่บ กากหมู อืม แซ่บครับ อือหือ ได้ประกอบความพี่น้องตำหน่อไม้นี่ ตำคือประกอบแล้วครับ แต่ว่ามันก็แซ่บไปอีกแบบนึงครับผมลองดูพี่น้องเด้อ มาลองมาลอง แซ่บ ขั้นตอนการตำก็ไม่ได้ตำให้พี่น้องมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อีพีหน้าหมดละ เดี๋ยวพ่อน้องออมตำให้เบิ่งดิ สูตรพ่อน้องออมแซ่บ กากหมูกรอบๆปวด อืม อืม กินหยังก็บ่แซ่บนะใส่มือดอกพี่น้องเอ้ยใส่ซ้อนก็บ่แซ่บ ใส่มือแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ ตำหน่อไม้ ตำซั่ว ไอ้ขนมเส้น กากหมูกรอบๆครับน้ำ อือหือ อืม เผ็ด อืมมันไม่หวาน หวานแท้ครับน้ำไม่ น้ำไม่ต้ม ห้าคนมือทุบ ว่าความหวานบ่มักทุบ สูตรไปสูตรมันนะพี่น้องเนาะ อืม อืมจุดเท่านั้นนะแซ่บ คำนี้เพื่อพี่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้แซ่บล้มออกหัวพี่น้องเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าด ตำบักกวานกินบ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ ต้องเผ็ดๆแบบนี้แหละ กินไปน้ำ เผ็ดไปน้ำกันแซ่บ เอาครับพี่น้องครับพ่อออมชิมมือแล้วเมนู ตำซัวหน่อไม้ จังซี่เลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณผู้ติดตามรับชมพ่อน้องออม ท่านผู้ชมเข้ามาใหม่เข้ามาเก่าก็ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมันก็กดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม ซ่านี่พ่อน้องออมกับบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่คุณน้องผู้ติดตามรับชม ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับผมอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับ อีกหน้า จังเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็กดไลค์ถือใจกดแชร์ครับร่ำร่ำรวยๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อร่างกายแข็งแรงครับ